ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการป้ายยา The Series นะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมจะมาป้ายยา LOGA X BENZILLA นะครับแผ่นรองเมาส์ที่วางแล้วทำให้โต๊ะของเราโคตรสวยครับแผ่นรองเมาส์เนี่ยผมก็เป็นคนที่ใช้แผ่นรองเมาส์มาหลากหลายอันเลยนะครับแล้วก็โดนคนอื่นป้ายยาจนต้องซื้อมาใช้นะครับตอนตอนนี้ผมอยากจะป้ายยาเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับว่า LOGA X BENZILLA เนี่ยตัวนี้เป็นตัวที่ผมชื่นชอบอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมต้องเล่าสเปคมันก่อนคร่าวๆเนี่ยเป็นไซส์ที่ใหญ่พอสมควรนะครับเขามีตัวต้นแบบ LOGA เองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อให้นะเขาได้ไป collab กับศิลปินนะครับที่ชื่อว่า BENZILLA นะครับเขา collab ในเรื่องของลายกันนะครับหยิบลายที่ที่เป็น signature ของ BENZILLA เนี่ยมาใช้งานบนตัว mouse pad ตัวนี้นะครับแล้วก็ texture ของ mouse pad เนี่ยเป็นแบบ control นะครับตอนใช้งานแรกๆเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ชินนะครับด้วยความที่เราเป็นคนที่ชื่นชอบการใช้งานแบบ speed นะพอมาใช้แบบ control เนี่ยก็ให้ feeling ที่แตกต่างไปนะครับ feeling ดีนะจนตอนนี้นะครับผมใช้งานมาเอาจริงนานอยู่นะเออผมใช้มาเกือบปีแล้วนะครับเขาออกมาเนี่ยผมก็ใช้มาตลอดเลยนะครับผมใช้งานมาเนี่ยเป็นยังไงแล้วจะมาป้ายยายังไงกันนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ mouse pad เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันมีความกิมมิคนะครับลายที่มันสวยงามครับคือปัจจุบันเนี่ยทุกคนน่าจะเคยเห็นกันใช่ไหมครับคือ mouse pad มันแบบมีเต็มไปหมดเลยอะตามแอปช้อปปิ้งนะครับแอปต่างๆเนี่ยมันมี mouse pad ให้เลือกนะครับแล้วเราจะทำไมต้องมาเลือกซื้ออันนี้นะที่เขา collab กันนะครับเหตุผลนะครับมันมีอยู่ไม่กี่ข้อนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือคุณนะครับได้ใช้ mouse pad ที่มีความสวยงาม mouse pad ที่มีความสวยงามนะครับจะมีเรื่องของความสวยงามทำให้โต๊ะของเราดูมันดูแบบเด่นขึ้นมาคือตอนแรกอะโต๊ะผมจะเป็นแบบ clean clean เลยนะครับเป็น top ไม้ปกติเนี่ยแหละครับตอนแรกผมก็ใช้ mouse pad สีดำนะครับในการปูไปเนาะแต่ว่าพอผมใช้เจ้าตัว LOGA X BENZILLA แล้วเนี่ยนะครับด้วยความที่ mouse pad ของเขาเนี่ยมีลายแบบค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับพอลายมันสวยงามเนี่ยแล้วเรามาวางบนโต๊ะของเราเนี่ยนะครับมันทำให้โต๊ะของเราเนี่ยมันดูแบบสดใสสวยงามมากขึ้นแล้วด้วยความลายของเขาเนี่ยเป็น street art ด้วยนะครับมันแบบมันดูเท่มากยิ่งขึ้นนะทุกคนมันดูสวยจริงๆนะครับแล้วก็ยิ่งถ้าใครซื้อเป็นแบบ complete set นะครับเป็น box set เนี่ยผมได้เป็น box set มานะครับมีของที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับอย่างแรกเนี่ยมี mouse pad นะครับมีน้ำหอมนะครับแล้วก็มี keycap ที่ทาง BENZILLA เนี่ยเลือกลายแล้วก็ที่จะ paint ลงไปบน keycap นะครับสามารถนำไปตกแต่งคีย์บอร์ดของเราได้นะครับทำให้มันดูเป็นธีมดูมันสวยงามมากยิ่งขึ้นจริงๆด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยเนี่ยผมว่าไซส์ของเขาเนี่ยมันโอเคนะคือผมเป็นคนที่ชอบ mouse pad ที่มันไซส์ใหญ่อะทุกคนเพราะว่าพอมันไซส์ใหญ่ใช่ไหมแล้วด้วยความที่ลายของ BENZILLA เขาเออใหญ่เต็มแผ่นเลยเนี่ยมันทำให้ลายที่เรามองเห็นเวลาที่เราใช้งานอยู่เนี่ยมันไม่ได้ถูกบดบังอะไรสักเท่าไหร่นะครับคือผมก็ใช้แผ่นรองเมาส์ที่มีลายมาหลากหลายอันใช่ไหมครับแต่ผมรู้สึกว่าอันของ BENZILLA เนี่ยมันค่อนข้างที่จะลงตัวนะถึงแม้ว่ามันจะมีคีย์บอร์ดมีเมาส์อะไรเนี่ยวางอยู่ตอนใช้งานใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาที่เราหันไปมองแผ่นรองเมาส์ของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ดูรู้สึกว่ามันมีอะไรบังนะนึกออกไหมเออคือ feel มันคือแบบว่าปกติถ้าเราใช้แผ่นรองเมาส์ที่มันมีลายใช่ไหมครับพอเรามีคีย์บอร์ดอะไรไปวางเนี่ยเราอาจจะไม่เห็นความสวยของมันเลยความสวยของมันคืออาจจะเป็นตรงกลางของแผ่นรองเมาส์นะครับต่างๆเนาะของ BENZILLA เนี่ยเขามี จุดสนใจแบบเต็มแผ่นไปหมดเลยอะไม่ได้มีจุดสนใจแค่ตรงกลางแผ่นรองเมาส์อย่างเดียวนะครับมันมีข้างๆข้างบนข้างซ้ายข้างขวามีโลโก้ BENZILLA ตรงนู้นตรงนี้นะครับมีโลโก้อะไรต่างๆเนี่ยที่มันอยู่บนแผ่นรองเมาส์เนี่ยมันทำให้แบบบางทีมีคีย์บอร์ดอยู่นะครับมันก็ยังสวยงามมีเมาส์อยู่เลยเนี่ยมันยังสวยงามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแผ่นรองเมาส์ที่ผมคิดว่าใครเป็นสาย street นะครับใครเป็นคนที่ชอบสายงาน art ผมแนะนำว่าควรสะสมแผ่นรองเมาส์ตัวนี้นะครับควรจะหามาใช้นะครับตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าของมันจะหมดไปหรือยังนะครับอาจจะลองไปหากันดูได้นะแล้วก็อีกสิ่งสำคัญเลยนะครับคือทาง LOGA เนี่ยเขาพยายามที่จะสนับสนุนศิลปินไทยนะครับเขาพยายามจะ collab กับแบรนด์คนไทยนะครับให้ไประดับโลกนะครับอยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยช่วยการสนับสนุนแบรนด์คนไทยนะครับ BENZILLA ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ทำงาน art ที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะใช้ผมยังติดใจจนอยากมาป้ายยาทุกคนเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์หรืออะไรจากทางแบรนด์เลยนะครับอันนี้ด้วยความที่ผมใช้งานจริงๆแล้วก็อยากจะมาบอกต่อทุกคนจริงๆนะครับก็อยากจะฝาก LOGA X BENZILLA ตัวตัว mouse pad ตัวนี้ไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นยังไงบ้างนะครับใครอยากให้ผมเนี่ยนำไอเทมไหนมาป้ายยาหรือว่ามีใครที่อยากจะป้ายยาอะไรอีกให้พิมพ์คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีคอมเมนต์ตัวไหนน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะหยิบมาทำคอนเทนต์มาแชร์แล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง dreamdesk ของเราด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ